แม่งคือตื่นเต้นเลยวะ นี่จะเป็นยังไงวะมหาลัยนี่
สิเรียนได้บ่ล่ะเรา
นั่นที่แหละพี่ ของหยังก็บ่ได้เอามา
โอ้ ทำความรู้จักหมู่เรา
มึงถามคนข้างหลังมันชื่อหยังวะ
เอ้ยเอ้ยเพื่อนชื่ออะไรครับ
อืมเราชื่อชื่อพีทครับ
อืมจบจากที่ไหนมา
เราจบเศรษฐบุตรบำเพ็ญกรุงเทพครับ
โอ้เป็นเด็กกรุงเทพเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วนายครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเราชื่อบานครับ
อ๋อแล้ว
อืม
มาจากไหนครับจบ
โอ้เรามาจากอุบลเลยครับ
โอ้โหไกลอยู่แล้วเนี่ย
มีเพื่อนหรือยังครับ
เรายังไม่มีแล้วมาตัวคนเดียวแล้วมาที่นี่
อ๋อครับเอองั้นเราขอไอจีได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
อ๋อโอเคครับ นี่ครับ
โอเคครับนี่ครับ
โอเคครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ยินดีครับ
นายนายตรงนี้มีใครนั่งไหม
อืม เองชื่ออะไรวะ
เราชื่อฟุกอ่ะแล้วนายอะ
เออ เราชื่อโป้งนะ เองจบที่ไหนมาวะ
เราจบเทคนิคอ่ะ
เฮ้ยเทคนิค
ใช่ แล้วนายจบจากที่ไหนมา
จบเทคนิคเพื่อนเราคนต่างจังหวัดวะ
เฮ้ยเราก็จบเทคนิคนะ
เอ้าจบสาขาอะไรวะ
จบโยธา
เอ้าเราก็โยธามาต่อโยธาปะ
ใช่
เออเพื่อนกันถือว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกเพื่อน
แล้วสอบเข้ารอบไหนอะ
เราสอบตรงเลย
เหมือนกัน
มารอบเดียวกันปะ
ใช่
ข้อสอบสอบตรงยากไหมเพื่อน
โหโคตรยากเลยเพื่อน
ใช่ไหมกูกูว่าไม่ยากเหมือนกันว่ะ
ใช่ แต่กูทำได้ช่วงหลังๆอะที่มันเป็นเขียนแบบอ่ะ
วิชาช่างที่เราจบมาเออใช่กูก็น่าจะได้ประมาณนั้นแหละ
เออ ใช่
งั้นเราขอไอจีไว้หน่อยดิเพื่อนไว้ชวนไปกินข้าว
ได้ได้เพื่อน นี่เพื่อน
โอเคเพื่อนยินดีได้รู้จัก
แล้วเจอกัน
อืม
แล้วนายสองคนชื่ออะไรอะ
ชื่อพี
ชื่อนัท
แล้วจบจากที่ไหนมา
นี่จบจากโรงเรียนนายกวิทยากรครับที่คอนโยจังหวัดคอน
แล้วนายอะ
จบมาจากเทคนิคจิต
เฮ้ยเทคนิคเหมือนกันเนี่ย
จบโยธามา
เนี่ย จบโยธาเหมือนกัน ยินดีที่ได้รู้จักขอไอจีหน่อยได้ไหม ได้ ขอบคุณมาก
เออพี่ครับเราไปกินข้าวดีกว่านะครับเรามีเรียนต่อบ่ายครับ
อืมเราเราว่าก็ดีนะครับไปกินข้าวกันดีกว่า ต้องครับไปกินข้าวไหมครับ
โอ้ไม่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 เราไปแทงสนุกก่อน
มึงไปกินด้วยกันเพื่อน
เฮ้ยเอาเลยไปไปไปกูกินเลยกูไปแทงสนุกก่อน
เอองั้นเราไปกินข้าวดีกว่า
กูไปกิน ไปกันต่อ
ลุก
เฮ้ยโป้งไปเรียนกัน นี่มายุ่งดิ เย้ยไปไปเรียนไป
เอาพีทเป็นไรอ่ะหน้าเศร้าๆอ่ะเพื่อน
เออเราไปตามโป้งมาแล้วที่สวนสนุกอ่ะ โป้งบอกว่าโป้งไม่มาเรียนนะ
อืม
อืมโป้งผลักเราด้วย
อ๋อเออไม่เป็นไรนายไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกนะ นายสนใจตัวเองดีกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับคนแบบนี้หรอกนะ เออ เราช่วยเขาได้แค่นี้แหละที่เหลือก็ของเขาแล้วแหละ เดี๋ยวตอน midterm เดี๋ยวผลก็ตามเขาเองเออสนใจตัวเองดีกว่าครับเพื่อน
เออพยายามเต็มที่ครับ
สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอสั่งงาน midterm นะครับ เพราะว่า midterm เราไม่มีสอบ เดี๋ยวไปสอบอีกทีตอน final นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะสั่งงานครับผมขอเช็คชื่อก่อนนะครับ มานัทครับ
มา
ปอนทิวัฒน์ครับ
ครับผม
ธนพัฒน์ครับ
มาครับ
สอนรามครับ
ครับ
ทาวัฒน์ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เพื่อนไม่มาครับผมไปตามมาแล้วเพื่อนเขาไม่มาเรียน
อ๋อโอเคครับถ้างั้นก็แจ้งงานให้เพื่อนด้วยนะครับ สำหรับงาน midterm นะครับ อาจารย์มันเป็นงานเดี่ยวนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนรีบทำนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลากัน เพราะว่าต้องส่งภายใน midterm นี้นะครับ นี่เป็นงานเดี่ยว คะแนนก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนจัดสรรเวลาดีๆนะครับ เพราะว่างานมันค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆ เพราะว่ารุ่นพี่เราเมื่อ ปีที่แล้วก็ทำไม่ค่อยจะทันกันนะครับ ก็ต้องนักศึกษาก็ต้องไปจัดสรรเวลากันดีๆนะครับก็ ครับ
เฮีย ข้อสอบมันยากว่ะ
มึงทำไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้ว่ะ
กูพอทำได้อยู่นิดหน่อย
มึงทำได้ปะ
เหนื่อยนิดหน่อย
ทำไมมึงทำได้วะ
กูติวมานิดหน่อยนะ
เฮีย
เอ้ยเป็นไงวะทำ
ข้อสอบไงวะ
เป็นไงทำได้ไหม
เฮ้ยกูทำไม่ได้เลยวะ
โอ้โหนี่ชิวๆเลย
มึงอ่านมาตรงเป๊ะเลยที่อาจารย์บอก
อ่านมาตรงเลย
อืมกูส่งกระดาษเปล่าเฮีย ทำไม่ได้วะคะแนนงานกูก็ไม่มีกูไม่ได้ส่งเลย ชิบหายแล้ว
เห็นไหมเราตามนายแล้วอ่ะวันนั้นที่นายไปแทงสนุกอ่ะ
อืม
อาจารย์ออกข้อสอบเหมือนกับไอ้ที่เขาเคยติวมาเลยอ่ะ
เฮีย แดกเหล้าวะแดกเหล้าดีกว่าช่างแม่ง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงซวยก็ช่วยไม่ได้ ถ้าเขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอนอน
เฮ้ยเขาแจ้งเตือนเกรดแล้วอ่ะ เฮ้ยเข้าดูกันนี่เฮ้ย
เขียนอะไรวะ
โอ้กูเกือบไม่ผ่านเลยว่ะ
ดู
เฮ้ยกูได้เอสองตัวว่ะ
เฮ้ยเหมือนกัน
เฮ้ย
แบบไม่มี F เลยอ่ะ
บันเทิงแล้วกู
ทำไม
กูไม่ผ่าน
จริงปะเนี่ย
ไม่ กู กูพ้นสภาพนักศึกษาแล้ววะ กูโดนรีไทร์ว่ะเพื่อน
เฮ้ย แล้วมึงจะทำไง
เอาไงต่อดีวะ
ลองคุยกับอาจารย์ดูก่อนไหม
กูไม่น่าได้วะ เหี้ยกูคงไม่ได้เรียนต่อแล้ววะ ถ้ากูเชื่อพวกมึงตั้งแต่ชวนกูไปติวครั้งนั้นกู กูคงสอบผ่านกับพวกมึงแล้วแหละ
กูบอกมึงแล้วมึงตั้งใจเรียนมึงเข้าเรียนนำกู มึงสิเอาจั่งใดต่อนี่
อ๋อกูว่ากูต้องเมื่อบ้านว่ะ
มึงเอาไปมึงสิไปเฮ็ดอิหยัง
หาเงินงานก่อนหาเงินก่อน เราไหววันจะปีวะบ่ไหววะ
เออ มึงเฮ็ดตัวเจ้าของเองมึงจั่งซี้ล่ะ
เฮ้ย
เอาใหม่สู้ใหม่
กูไหนเชื่อตั้งแต่แรกวะ ถึงเวลากูต้องกลับแล้วว่ะ เจอกันใหม่นะเพื่อน
โชคดีเพื่อนโชคดีเพื่อน
เอาดีครับ
เออไปเจอกัน
เจอกัน
ไปไป
เจอกัน
ว่าไง
ไป
ไปบอลเนี่ยทักหาไหม
เดินทางปลอดภัย
เจอกันเพื่อน
ไป
บาย
นี่แหละครับชีวิตคนเรา หากเรามาเรียนที่ใหม่แล้วห่างไกลบ้าน แล้วเราติดเพื่อนไม่ดี หลงแสงสีเสียง เราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำได้ เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ควรตั้งใจเรียน คิดถึงคนที่บ้านคนที่คอยดูแลความสำเร็จของเรา อย่าไปหวังในการทำงานในอนาคตเลยครับ หากปัจจุบันยังทำตัวเหลวไหลอยู่
เราจบเทคนิคอ่ะ
เฮ้ยเทคนิค
ใช่
รอบเดียวกันปะ
ใช่
ทำไมเราไม่เจอกันวะ
ไม่รู้อ่ะ
เออพอจบแค่จะได้ประมาณนั้นแหละ เฮ้ยเอ็งคนที่ไหนวะ
คนลำปาง
คนเหนือเจ้า แล้วกูจะเล่นมุกทำไม
อืมตอนสอบเดี๋ยวเขาก็อันนี้เอง